ช่วยๆคนเนี้ย
ใส่ตะไคร้หลาย
อืม
แค่นี้รู้
ตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียม
ไข่แม่งซ้ำเลย
อืม
หาหัวหกหัว เอามาช่วยอะไรที่เราอะไร
มันก็แซ่บอยู่ดอกบ่เพิ่นว่าผู้กินเป็นตะกี้ก็บ่มักกันล่ะ
ต้องแก่อยู่ ที่จะหน่อยอยู่
เพราะแต่ผู้กินแม่ล่ะ
อันน้อยน้อยมันบ่แซ่บหัวน้อยมันบ่แซ่บอันใหญ่ๆบ่แซ่บ
เพราะแต่ผู้กินแล้วก็เลยแซ่บ
เมื่อคนถือปั้น ว่าตู้ใหญ่
ต้องกินจริง
ผมมีพริก
ว่าจะมากินน้ำไม่ได้กิน
บางพริกอยู่บ้านก็เริ่มดกแล้วไปจะอัดตือ ไปปลูกข้างทางอยู่ข้างทางเนาะเอาเขากินไปยังได้ กูซีมซีมไม่ยังอยู่ฮอดจนว่าเออจานละฮอดซีมหมกแม่ยังอยู่นั่นดอก มันหน่วยงามสีมันงาม
ไทยนี่ไหมอันนี้
เอา บรรยากาศฝนตกเนาะก็ย่างลูกชิ้นกิน
บ่ได้จ้างคือสมมาอีก ได้มีมีดบ่ป่ะ
โอ้ตอนเนี่ยมาที่บอกคำ
มีดตรงไหนวะตือ
เดียวนะ
ฮะ
มีดใหญ่
เด้อพี่
มีด
มีน้อย
น้อง
มีดก็อยู่นั่นล่ะ
มีน้อยมีบ่
มาเด้อพี่น้อง
มีน้อย บอกว่ามีน้อยว่างอยู่ไสวะ
โอ้ยฝนฝนไงฝนไง
ย่างลูกชิ้น
นี่
ฝนไงฝนไง
มากเลย
บอกว่ามีดว่างอยู่นี่ไสวะมีดน้อย
บรรยากาศฝนตกโอ้ย
ปลาคนใหม่
นะ
มันมีอยู่มีน้อยคือหันอยู่โอ้ย
เดี๋ยว
นายบุรีรัมย์มาแล้วพี่น้องงวดหน้าที่ให้เบิ่งได้ไหม
เดี๋ยวคอยเดี๋ยวแห้งอยู่
ลูกบักตูมที่นางวัน
มันให้ย่างให้เบิ่งก่อน
ผมบ่มีมันข้าวบ่มีมาขาย มีบักกะนี่บักม่วง ส่งไปจ้าซื้อมาให้จืดโคตรบ่หวานบ่น้อย
โอ้ ไฟแดงอยู่คือมูดด้วยไม่ได้เลย
อันว่าช่วยไปนี่เดี๋ยวนี่
เขาคนเลย เดี๋ยวแถวก็เลย
เดี๋ยวมันนี่ล่ะมันสุก
เสียงผู้ใดหัวเราะ
นี่มันสุกแห้งเลย
ทั้งขอก็จะพลิกไว้เลยที พลิกไปทั้งกลางที
ไฟมันก็ชัวร์เลยไฟมัน
เดี๋ยววันเราไปปุ่นนี่เบิดยังน้ำอ่ะ
มาก็ไม่ขาย
ให้ออกยัง
แล้ว
มา
เอาเอานี่นี่
ให้ให้มีดมือนะวัน
เนี่ย
ว่า
ผมว่าไงล่ะ
โอ้เปิดหมู
วันนี้ข้าว ลุงจ้ะ
เอายายกินยาย
เดี๋ยว
เบิ่ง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 ลูกชิ้นนั่น <laughs> มันหนาว
เอาเอา ไฟ
<laughs> ลูก
ไฟกันใหม่
ลูกชิ้นหนาว แล้วกลายเป็นนั่นนิโก
เขาหัวร้อน
นี่จะไหน
<laughs> เอา
เอาอันพอดี
นี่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  ตัวนี้ ตัวนี้พ่อแนนอาบน้ำเลยบ่ทันได้ดำ
มันเนาะ
อืมกินวันนี้
โอ้ยหนาวไปอีกละกินน้ำก็หนาว
ไม่ต้องจิ้มว่าลูกชิ้นเนี่ย
แม่น้ำจิ้มไม่เอาทิ้งหรอ
จิ้มที่ใส่เอาละก็ถึงผมเดี๋ยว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 เข้มเดี๋ยวช่องให้
แม่น้ำจิ้มยังวะ
กูบ่จีบบ่จับหอมเด้อ
น้ำพริกผงนะคือออกหวานๆอยู่นะวะ
นั่นเด้อยู่ในไอ้นี่
นะ จ้ะ หืม อากินบุกินเฉย
บ่กินกู
เออกินก่อนยายกินก่อน
เขา ต่อให้ก่อนเขาต่อให้ก่อน
ยายกินก่อนให้อิ่มคือบักซี่มันบอกเมื่อวานนี่กินอิ่มแล้วก็นอน
นั่น
อยู่กันมาอย่างนี้ด้วย
กินกินอิ่มแล้วก็นอนเด้อยายมันยังบอก
ผงชูรส
ร้านก็บอกอยู่
อยู่นั่นดิ
เป็นอย่างเป็นเกลือ
ไปไปบ่สิบอก
เกลืออยู่ในห่อนั่น
จะใส่ผักหลาย
โอ๊ย
ว้า นี่เสียบ
เอาคนเผาเนาะ
ใส่หยังล่ะ
เราบ่จำดอกพริกนั่นเราบ่กินพริก
กูบ่จำเด้อ กูบ่จำเด้อมึงจำเด้อ
ผงชูรสนะคอยจ้าน้ำหนักผงชูรสจะได้อยู่บ้านซื้อห้อยใหญ่ปานใดบ่ทนเบิด
ยายเรากินพริกบ่ได้
เรากินคนคือมันออกห่อนกระเพาะ
เมื่อหมดตัว
เออ
ของน้ำก่อนเฮาเว้าด้น
ทำซะแล้ว อืมคุณภรรยา
เออตัวนี้ทอด ตัวนี้ทอด
จริง
อืม
มันสิกินได้ปานใดเนาะสู
นี่ความเสียบ
บ่บักขามเปียกบ่มี
หน้ากินไปแค่